ที่ดินตรงนี้นะคะ คุ้มเกล้า 56 ค่ะ ค่ะ ทางออกไปโรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ ICD นะคะ ลาดกระบังค่ะ ทางเข้าจากด้านนี้นะคะก็คือมาจาก มณฑานสปอร์ตนะคะ เข้ามาพิกัดตรงนี้นะคะ ซอยคุ้มเกล้า 56 ค่ะ มาถึงที่ดินแปลงนี้ของเรานะคะ จะเห็นว่าทางเข้ามาก็คือ มีไฟฟ้าชุมชนหมู่บ้านแล้วนะคะ ค่ะ ที่ของเราอยู่ด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ หลังคอนเทนเนอร์ตัวนี้เลยค่ะ ขนาด 2 งานนะคะ
ฝั่งทางนู้น1 กิโลเมตรเป็น ICD นะ ทางสินค้า ICD อ่ะ
นี่ค่ะ ที่ดินก็คือมีไฟฟ้าหน้าแปลงตรงนี้นะคะ ทางเข้าแบบนี้เลยค่ะ 8 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินก็ ตรงนี้เลยค่ะ 2 งานค่ะ 3,500,000 นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นต้นธูปนะคะ แต่ ก็เนี่ยค่ะ มี บ้านอยู่ตรงนี้หนึ่งหลัง นะคะ มีบ้านเข้าไปอีกเยอะเลยค่ะ มีเสาไฟชุมชน เนี่ยค่ะ ตรงนี้เลย ค่ะ พิกัดกรุงเทพนะคะ ตรงนี้ลาดกระบังนะคะ ติดกับสุวรรณภูมิ โรงเรียนเทพศิรินทร์นะคะ คลังสินค้า ICD ค่ะ ถ้ายังไงติดต่อแม่อู้นะคะ 0826162428 ค่ะ